กลับมาพูดคุยเรื่องที่น่าสนใจของทีมเรอัลมาดริดกับ HalaMadrid เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยก่อนที่จะไปเข้าอัปเดตข่าวเนี่ยผมขออนุญาตขอบคุณผู้ติดตามก่อนนะครับ ที่ตอนนี้ใกล้จะถึง หนึ่งพัน sub แล้วนะครับ เป้าหมาย หนึ่งพัน sub เนี่ยเป็นเป้าหมายแรกของผมนะครับ มันอาจจะเล็กน้อยเนาะแต่ว่ามันเป็นกำลังใจให้สำหรับช่องน้อยๆสำหรับผมมากเลยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามมาให้ด้วยนะครับผม และอีกเรื่องหนึ่งก่อนที่จะไปอัปเดตข่าววันนี้เนี่ยคือผมขออนุญาตคุยก่อน ผมเนี่ยไปสืบมาให้ทุกคนแล้วว่าทีมเราเนี่ยมีแผนการเงินยังไงนะ แล้วไปเอาเงินมาจากตรงไหน คือที่เราจ่ายไป หนึ่งร้อย ล้านแล้วใช่ไหมกับดิวดีนเฮาเซนแล้วก็กับคาเรลาที่เรากำลังจะจ่ายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมไปสืบมาว่ารางวัลน่ะที่เราเข้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอ่ะถึงแม้เราจะตกรอบอ่ะเราก็ได้ประมาณร้อยกว่าล้านนะตรงเนี้ยซึ่งพอได้มาปุ๊บมันก็เอาไปซื้อไอ้สองคนเนี้ยมาเข้ามา แล้วสิ่งที่ผมบอกว่าความชัดเจนของแองเจโลเนี่ยมันคือหลังจบ ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเพราะว่ารางวัลของฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเนี่ยอยู่ที่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะร้อยกว่าล้านเหมือนกันนะผมถึงได้บอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยความชัดเจนของแองเจโลเนี่ยมันจะอยู่ที่หลังรายการฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับผมคือสโมสรเนี่ยจะมีการจ่ายเงินเพิ่มมากกว่านี้เพราะว่าตอนเนี้ยมันก็เหมือนแบบเท่าทุนเนาะต่อไปก็เป็นการอัปเดตข่าวนะก็เดี๋ยวผมจะไล่ไทม์ไลน์ไปเลยโดยเช้าของวันนี้ก็มีรายงานจากสื่ออังกฤษนะก็เป็นรายงานจาก Guardian Sport ก็เป็นเครือ The Guardian นะครับเขารายงานว่าเรอัลมาดริดเนี่ยสนใจในตัวไมล์ ลุยส์เคลลี่นะครับของอาร์เซนอลนะตรงเนี้ยคือสัญญาของในตัวน้องมันอะมันใกล้จะหมดในปี สองพันยี่สิบหก ทั้งนี้ทั้งนั้นมันยังไม่มีความคืบหน้ามันก็อาจจะเป็นข่าวที่แบบเต้าขึ้นมาเพื่อที่จะปั่นให้แบบเรียกค่าเหนื่อยเยอะๆของเอเย่นก็ได้นะตรงนี้ทุกคนฟังหูไว้หูนะแต่ก็ถ้าเกิดมันออกอีกรูปนึงก็อาจจะเป็นแบบอาร์เซนอลรู้ว่าเราสนใจหรอก็เอาไมล์ ลุยส์เคลลี่ใส่เป็น option แลกกับโรดิโก้นะตรงนี้มันก็เป็นไปได้นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับคุณชายนะแล้วก็โรดิโก้ที่เขาคุยกันแหละว่าจะแบบอนาคตเขาจะเป็นยังไงถึงเขาอยู่ต่อเนี่ย space ในทีมเขาจะแบบได้ลงหรือเปล่าเขาจะเป็นตัวหลักไหมอะไรเงี้ยเขาจะต้องการันตีกันเองทีนี้เราก็ต้องลุ้นกันต่อไปแล้วก็มาที่ข่าวที่ทุกคนรอคอยของวันนี้แฟนๆหลายคนรอคอยเนาะก็เป็นข่าวของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับผมตอนนี้สโมสรเราเนี่ยได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะถึงการตกลงเซ็นสัญญากับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับโดยรายละเอียดค่าเหนื่อยเนี่ยตอนนี้คือเขายังไม่ได้เปิดเผยออกมานะตามที่ผมแบบไปสืบหามาให้อะแต่เขาเปิดรายละเอียดมาว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยจะมาเป็นนักเตะของเราเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนสอง องพันยี่สิบห้า จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนาสองพันสามสิบเอ็ด ก็คือ หก ฤดูกาล หก ปีนั่นเอง ทีนี้โรมาโน่เขาก็รายงานว่าค่าฉีกสัญญาของเทนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านนะแล้วรายละเอียดลึกไปกว่านั้นในดีลเทนเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยสโมสรของเราเนี่ยไม่ได้อยากจะได้ฟรีหรอกก็บอกตรงๆก็ยื่นค่าตัวไป สี่สิบ ล้านเมื่อเดือนมกราแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยบอกปัดนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเขาเชื่อว่านักเตะจะอยู่กับเขาอ่ะเขาก็เลยยื้อจนวินาทีสุดท้ายจนแบบอ่านักเตะเขาก็ย้ายมาอย่างที่รู้กันเนาะแล้วข่าวเมื่อวานเนี่ยคือผมรายงานไปว่าคือทีมเราเนี่ยจะเสียประมาณห้าล้านใช่ไหมตอนเช้าเนี่ยเขาก็บัฟกันว่าแบบอันเนี้ยมันเป็นข่าวจากฝั่งอังกฤษนะที่เขาแบบออกมาว่าแบบเออทีมเราเนี่ยเสียให้เขาสิบล้านพอประกาศอะไรเสร็จปุ๊บอ่าเมื่อหัวค่ำอ่ะก็มีสายข่าวจากมาดริดอ่ะเขาบอกว่าไม่ใช่สิบล้านนะจ่ายกันห้าล้านตรงนี้ก็ฟังหูไว้หูนะอาจจะเป็นแบบว่าแก้เขินอะไรเงี้ยแบบเพราะว่าสิ่งที่ลิเวอร์พูลทำได้คือโขกเราคือพูดกันตรงๆเขาอาจจะไม่ได้หวังอะไรจากดีลเนี้ยแต่สิบล้านสำหรับเขาอะคือมันเยอะมันก็ขายข่าวได้นะตรงเนี้ยแล้วก็มีรายงานเสริมของเทนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทีมเราเนี่ยสามารถที่จะแบบเอาเทนมาเตะชิงแชมป์สโมสรโลกได้ในนัดชิงนะก็คือค่าตัวฟรีเลยทุกอย่างคือไม่ต้องจ่ายเพิ่มอะไรเพิ่มเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทีมเราอยากได้ต้องเทนมาเตะกับอัลฮิลาล ปาชูก้า แล้วก็เรดบูลซาวบวกนะครับ ก็คือสามทีมนี้ก่อนที่จะได้เข้าชิงสโมสรโลกเนาะเขาก็คิดว่าแบบเหมือนแบบสโมสรเนี่ยก็ต้องการที่จะเปิดตัวกับเทนจริงๆในสโมสรโลกก็เลยยอมจ่ายนะอ่าประมาณนี้คือเหมือนแบบเปเรสก็คงอยากจะทำกาลาติกอสอะเปิดตัวทีเดียวอะไรประมาณเนี้ยให้แบบบูมเลยพร้อมกับโค้ชด้วยเนาะเพราะว่าโค้ชอะเข้ามาจริงแต่ก็ยังไม่ได้เห็นแบบการเปิดตัวคุมการอะไรงี้เลยทุกคนแม่งจับตาหมดอะทุกทีมอะตอนเนี้ยเอาจริงจับตากับแบบมาดริดที่จะได้ลงอะแล้วคือถ้าเกิดออกมาแย่นี่คือโดนเละผมบอกเลย แล้วก็รายงานต่อไปก็เป็นของแองเจโลนะที่มาหน่อยเดียวจริงๆคือเหมือนรายงานเขารายงานว่าแองเจโลเนี่ยเขาก็เหมือนเล้าหรือกับสตุตการ์ดแล้วล่ะต้นสังกัดเขาอะให้แบบเออถ้าแบบมีมาดริดติดต่อมานี่คือขายเลยนะอะไรประมาณเนี้ยท้ายข่าวเนี่ยเขาเขียนเหมือนประมาณว่าสตุตการ์ดเนี่ยอาจจะขายก็ได้นะซึ่งดีลเนี้ยมันก็ยังไม่แน่นอนนะแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดทีมเราอะได้รางวัลมาจากสโมสรโลกอะแล้วเอาเงินมาให้อะยังไงก็รับเชื่อผมดิยังไงก็รีบแล้วถามว่ามันเนื้อหอมไหมมันเนื้อหอมนะน้องแองเจโลคนเนี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีทีมใหญ่เนี่ยตามตลอดเลยนะแต่ดิวมันก็ยังไม่ได้คืบเท่าไหร่จนตอนนี้ก็มาเป็นกับทีมเราอ่ะแล้วก็ขอเสริมเรื่องเทนอีกนิดนึงนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้สโมสรเราเนี่ย เลือกเทนเข้ามาเนี่ยเพราะว่าเทนเนี่ยเป็นผู้เล่นแบ็คที่แบบไม่มีใครแอสซิสต์เยอะมากกว่าเทนเลยนะในห้าลีกใหญ่อะอันนี้มันเป็นการจัดอันดับจากมาก้าที่เขาไปรวบรวมสถิติมานะซึ่งผมเชื่อว่าการแอสซิสต์ตรงนี้มันมีผลให้แบบสโมสรตัดสินใจในการเลือกซื้อเทนเข้ามา นอกจากที่จะแบบเข้าขากระจูดแล้วก็แบบเป็นอังกฤษด้วยกันอะไรประมาณนี้ก็คือยังสามารถแอสซิสต์ได้หวังผลได้อะก็ดีนะถามว่าเราก็จะมีความแบบว่าน่ากลัวในการเล่นลูกกลางอากาศมากขึ้นตรงนี้แฟนๆน้องเทนเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูวิดีโอเปิดตัวของทางสโมสรได้นะอาจจะไม่ได้แบบเปิดตัวเป็นทางการหรอกก็อาจจะเป็นแบบวิดีโอ welcome อะไรประมาณนี้เข้าไปติดตามกันได้นะครับผมข่าวต่อไปเป็นข่าวของเด็กเยาวชนของเรานะครับก็เป็นข่าวเจซุสฟอร์เตียนะซึ่งเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาแล้วก็เดียโก้อากัวโดเนี่ยซึ่งเล่นในตำแหน่งแบ็คซ้ายแล้วก็เซนเตอร์นะครับเป็นเด็กจากอะคาเดมี่เราถูกเลือกโดยคุณชายอลอนโซนะซึ่งจะพาไปเล่นในศึกสโมสรโลกด้วยก็คือเขารายงานว่าเป็นสองดาวเด่นจากอะคาเดมี่ของเรานะก็ต้องให้กำลังใจน้องนะและจับตาดูกันต่อไปว่าจะได้ลงหรือเปล่าเพราะว่า แบบตำแหน่งมันก็คือแบบมันยังไม่ชัดเจนอ่ะมันก็คุณชายเขาอาจจะทดลองก็ได้นะเพราะว่าเขาก็เป็นสายทดลองอยู่แล้วเขาก็อาจจะต้องหาตำแหน่งที่มันชัดเจนก่อนแต่ผมเชื่อว่าการทดลองอ่ะเขาก็ต้องไปทดลองในการซ้อมอยู่แล้วล่ะแต่ในท้ายที่สุดแล้วถ้าเกิดแบบว่าวัดกึ่นนะคือถ้าเกิดวางระบบออกมาแล้วระบบมันยังแบบเล่นไม่ได้เข้าทรงดีพอเขาจะแก้ไปในทางทิศทางแบบไหนนะตรงนี้น่าสนใจนะครับผมแฟนๆทีมอื่นสามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้ผมนะส่วนแฟนๆชุดขาวเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆเลยนะครับจะได้เป็นชุมชนชุดขาวเรานะ ผมเนี่ยอยากทำชุมชนชุดขาวเราอย่างน้อยก็แบบ search มาก็ยังเจอชุดขาวเราอะไม่ใช่แบบหลอมแหลมหลอมแหลมผมฝากด้วยนะจะได้เดินทางไปถึง หนึ่งพัน sub นะครับผมเป็นเป้าหมายแรกของผมนะผมขอบคุณทุกคนนะที่เดินทางมากับผมนะครับผมอยากให้ทุกคนเดินทางไปพร้อมๆกับผมนะร่วมกันเติบโตไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าเกิดต่อไปเนี่ยถ้ามันเติบโตและมีรายได้เนี่ยผมจะพยายามหาของมาแจกให้กับทุกคนนะครับผม ผมฝากด้วยนะครับส่วนพี่ๆยังเหมือนเดิมนะครับพี่ๆถ้าพี่ๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะแต่ถ้าพี่ไม่ชอบก็ขอบคุณครับ